ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ถามแกนานเลยนะ คงจะได้ฟังในเฟซในอะไรมั่ง อืม <coughs> ขอนแก่นขอนแก่นนี่ก็ ถ้าว่ารับ รับได้ช้ากว่ากรุงเทพอยู่นะ กรุงเทพนี่รับได้ไวกว่า ในขอนแก่นรับได้ช้าอยู่ เพราะเราเพราะเราอยู่นี่ก็นานแล้วไง ขอนแก่นก็รู้รู้เฉพาะกลุ่มของแม่แม่ไม่กี่คน อืม ไม่แน่น ให้ลูกศิษย์ลูกศิษย์ที่ขอนแก่นก็ก็ไม่แน่น ที่ ที่แน่นแล้วไม่ ที่แน่นแล้วไม่หนี อันนี้เนี่ยก็เห็นอยู่ คนเดียวก็คือ แม่แม่วิ แม่วินี่แน่น อืม แม่วิวยังเป๋อยู่นะ แม่วิวนี่ยังเป๋อยู่แต่แม่วินี่แน่น แล้วก็ไม่ไป ไม่ไปว่าใคร เห็นนะ เราเห็นเราเห็นผู้หญิงนี่เราเห็นแม่วินี่นะ งามนะไปงามมางาม ไม่ใช่ว่าหน้าตางามนะไปงามมางามพูดงาม นั่นแหละ คือคนทางอื่นไงพูดถึงคนทางอื่นไงคนทางในในขอนแก่น ก็เลยอยู่แบบ เรียกว่าอะไร ไม่ไม่ร่วง ไม่ร่วงนะนอกนั้นมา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 ก็ร่วงมาก็ร่วงแต่ไม่วิไม่ร่วง ใหม่ๆก็เป็นนะ แต่แต่ไม่ร่วง ใหม่ๆก็ ก็คิดนะ มามาสารภาพมากราบขอขมาแม่วิเราเนี่ย มาขอขมา คิด ตอนแรกไม่ไม่ไม่ได้คิดนะไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นพระระดับนี้คิดว่าเป็นพระ อะไรล่ะเป็น เป็นไม่ได้ไงมันคือมันไม่น่าเป็นไปได้ทำนองนั้นแหละ ก็เลยคิดว่าเป็นพระธรรมดาเป็นพระ วิชาทำนองนั้นแหละ แต่ก็อยู่ด้วยกันนานนะ ตั้งแต่รุ่นแม่จ่อยโน่นน่ะ ไม่วินี่ ก็เลยชวนขึ้นภาคเหนือปีห้าเจ็ด นั่นแหละแม่วิลงตรงนั้น แล้วก็มามากราบขอขมาร้องไห้ อืม อ้าวพ่อจะว่าอะไรแล้วก็ว่างั้นแหละ ผู้สาครแม่ละเอียดก็เหมือนกันเรากลัวว่าจะเป็นกรรมเราก็เลยชวนแล้วชวนอีกชวนแล้วชวนอีกเราว่างั้น แม้แต่เราเองก็ไม่เคยเห็นเราว่างั้นแหละ นั่นแหละแม่วิก็เลยปรับสภาพตั้งแต่นู้นแหละ ก็ไม่ไม่ไปไหนเลยก็ไม่ไม่ล่วง แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ล่วงนะแต่ว่ามันมันยังไม่ได้ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรล่ะยังไม่ได้ฝังลึกอ่ะ อืม ยังไม่ได้ฝังลึก อันนี้พอขึ้นเหนือปั๊บก็ ลงเลย แต่โน่นแหละ ก็เหมือนกับคุณสาครกับแม่ละเอียดนั่นแหละ เราก็ไม่มันก็ไม่ลงก็ไม่เคยเห็นเนาะ ไม่ว่าเขาไม่ว่าเราหรอกมันก็ไม่เคยเห็นลูกก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก แต่เรานี่จะทำยังไงจะสอนคนได้มันเลยท้อนี่แหละจึงหนีนี่แหละเรื่องเรื่องเดียวนี่แหละ วิบากกรรมเวลาออกมาถ้าไม่แรงก็ ถ้าจะว่าถ้าไม่แรง ถ้าไม่แน่นไม่แรงไม่มั่นคงในธรรมในวินัย ต้นไม้ก็โค่นนะลูกนะ ก็ต้องเข้าใจด้วยนะ มันต้องเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงมั่นคง เนี่ยที่พ่อปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า เราพี่นะเรา เรานิมิตเห็นนี่แหละ อืมเหลือต้น อ่ะสี่สิบเก้าเรื่องอะไรลืมแล้ว ต้นไม้ต้นโพต้นใหญ่เหลือต้นเดียว พ่อจำไม่ลืมนะ อืมพ่อก็เลยว่าพ่อจะเป็นต้นโพต้น ต้นนั้น เพราะว่าคนตายหมดนะ คนตายหมด แผ่นดินยุบยุบยุบภูเขาทรุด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 คนตายหมดไม่เหลือพระก็ไม่เหลือสักรูป ที่เห็นนะลูกนะ คนตายหมดต้นไม้ต้นอะไรนี่ ทรุดเพราะว่าเขาเรียกว่าแผ่นดิน สูบไปหมดนะ ต้นไม้ต้นอะไรภูเขานี่ แผ่นดิน ไปหมดเลย ราบที่เห็นนะ หลวงปู่อยู่ในที่ เหมือนกับในสระนี่แหละตอนแรกเดินขึ้นจากสระ แต่เดินไม่ได้ยากนะ เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาสระนั้นมันก็ไม่ได้ลึกอะไร เป็นสระเนินๆเอาที่ลุ่มเอาที่ลุ่มซะ เดินที่ลุ่มขึ้นมาเห็นต้นไม้ต้นโพต้นเดียวนั่นแหละ ตั้งกลางงานอยู่ มันก็ยุบมาก็ขึ้นมาขึ้นมาจากจากนั่นแหละจากที่ลุ่มๆน่ะพ่อก็เอามือ เอามือจับต้นต้นโพต้นนั้นเอามือขวานะจับ จับแล้วก็มองดูนี่มองดูมันก็ทรุดมาหมดนะภูเขาต้นไม้ใหญ่ก็ทรุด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 คนก็ตายหมดแล้วนะไม่เหลือนะ เหลือต้นไม้ต้นเดียวกับเรา น่ะ เราก็เลย วางธาตุขันธ์ครั้งสุดท้ายเพราะ เพราะรู้ว่ามันจะเหลือสุดท้ายมันจะเหลือเรากับต้นไม้ต้นเดียวเราก็เลยจับ เอามือยกขึ้นนี่แหละจับแล้วก็ หลับตา วางครั้งสุดท้าย วู้ นั่นแหละจิตก็ถอน พอถอนมาก็จำไม่ลืมเท่านั้นแหละ พอออกมาสงเคราะห์โลกจึงทราบว่าอ๋อเราจะเป็นต้นโพต้นใหญ่ต้นนั้นจริง เพราะไม่มีใครที่ออกมาเรื่องทำเรื่องวินัยเลยลูกนะเรื่องเรื่องนั้น แล้วลึกไปแล้วลึกไปโอ้ นี่มีแต่ละครั้งนี่มันไม่ค่อยพลาดอะไรนะ แต่มันจะส่งผลช้าหน่อยมันไม่ได้ปุ๊บปั๊บ ในจุดนั้นว่าเหมือนที่พระพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์นิมิต ช่วงก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณ นั่นแหละเรื่องของเรื่องมัน พอนิมิตตอนนั้น มันก็จะส่งผลช้า ในบ้านไปคือเป็นนิมิตให้เราทราบว่าภายภาคหน้า นานนานต่อไปจะเป็นยังไงเท่านั้นแหละ มันก็เหลือต้นต้นโพต้นต้นเดียวนะ ต้นไม้ไม่มีสักต้นนะลูกนะ พับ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  เหลือต้นไม้ต้นเดียว เอามือ จับจับไม่ได้จับอย่างนี้จับสูงสูง แต่ตัวก็ไม่ได้แนบติดกับต้นไม้นะ จับไว้แล้วก็มองดู มันก็ใกล้เข้ามาแล้วใช่ไหมมันใกล้เข้ามามันทรุดลงทรุดลงทรุดลงแต่ต้นไม้นั้นหมดแล้วเหลือแผ่นดินสุดท้ายของเราต้นไม้ต้นเดียวเนี่ยเราก็เลยทอดอาลัยตายอยากวางธาตุขันธ์ทั้งสุดท้าย หายเงียบเลยวูบเลย พอจิตถอนมาถึงทราบว่านิมิต อืม ก็โน่นแหละก็ไม่ได้คิดอะไรนะแต่ว่าไม่ลืมนะลูกนะพวกนี้นะจะไม่ลืม กี่ปีกี่วันกี่เดือนก็ตามถ้าเป็นอะไรที่บอกว่ามัน มันส่งผลที่บอกว่ามหัศจรรย์จะไม่ลืม แล้วก็ส่งผลได้ไหมล่ะ พอพอออกมาแล้วไม่มีใครเลยที่จะเอาธรรมเอาวินัยออกมาเผยแผ่ ส่วนมากก็จะเอาพระสูตร ออกมาเผยแผ่ อืมใครก็ใครก็ออกมาได้เพราะมันเรียนใช่ไหมลูกพระสูตรนั้นพระสูตรนี้ก็อยู่ในพระไตรปิฎกก็ออกมาได้นะ แต่พระเรานี่สมควรอย่างยิ่งที่จะเอาธรรมเอาพระวินัย เป็นใหญ่เป็นหลัก นั่นก็มาอยู่นี่เหมือนกันก็พูดให้ลมฟังอยู่ มันที่เป็นนั่น ภูเขา ต้นไม้ อะไรต่างๆเรียบคือภูเขาที่สูงก็เรียบลงเสมอไป เรียบไปเรียบไปลงไปลงไป เหลือจุดจุดเดียว มีหลวงปู่กับเราลูกศิษย์ลูกหา นี่อยู่นี่แหละ มีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มากราบ เราพูดให้ลมฟังอยู่ บอกว่าผู้หญิงคนนี้ ชอบทำบุญ แต่ทำบุญวัดนั้นเป็นสิบสิบล้านแต่ละวัดเป็นสิบสิบล้าน ผู้หญิงคนนี้แหละ นานแล้วนะพูดให้ลมฟังแต่เขาไม่เคยลืมนะลูกนะ ไม่เคยลืม เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้ทราบถึงว่าต่อไปในภาคภาคหน้าจะเป็นยังไง แต่มันก็ยังไม่ ไม่ชัดเหมือนกับต้นโพต้นเดียวนั่นแหละพ่อว่านะ มันเป็นร่มโพร่มไทรที่ ที่บอกว่าใบดกหนาต้นพองามนะลูกนะ ไม่สูงใหญ่ แบบ อะไรเกินไปนะคือพองามเลยล่ะต้นไม้น่ะคือสูงใหญ่อยู่แต่ว่ามันมันพองามหน่อยมันสมส่วนมันอ่ะ สมส่วนมันใบดกหนาเหลือต้นเดียวนั่นแหละ แต่ต้นไม้ กับเราทรุดไหม ไม่รู้รู้แต่ว่ามันวูบไป วูบไปเพราะเอามือ จับต้นไม้ไว้แล้วก็วูบไปแล้วก็ถอนออกมา ในความรู้สึกก็คงไม่ถึงอ่ะ คิดว่ามันจะทรุดมาใกล้ๆอ่ะ มันก็จะเหลือแต่ต้นไม้ใหญ่คือธรรมก็คือวินัย นั่นแหละว่าทำไมพ่อจึงแก่งจึงกล้าสู้นั่น เพราะเวลาเทศน์ระลึกถึงจุดนั้น ต้นโพต้นใหญ่ต้นไทรต้นใหญ่ต้นโพ ร่มโพร่มไทร พ่อจะระลึกถึงตลอดนะเวลาเทศ เวลาเทศเรื่องธรรมวินัยพ่อจะระลึกถึงต้นต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนั้น ที่เหลือเรากับต้นไม้ต้นใหญ่ มองไปรอบข้าง ต้น มหาโพธิ์นั่นน่ะ มีแต่พระธาตุอยู่ใน อะไรล่ะใน วัสดุอย่างดีวางล่อ มองไป รอบไปหมดเลยมีแต่พระธาตุ ไม่ลืมนะนานแล้ว ที่เป็นปีสี่เก้าหรืออะไรนี่นะลืมแล้ว ลืมลืมปีไงแต่ว่าไม่ลืมเรื่องที่เห็นไง ทั้งที่ไม่คิดว่าจะจำนะลูกนะก็คือแล้วก็แล้วไปแต่ออกมาอย่างนี้ที่มันมัน มันระลึกเห็นอ่ะ ระลึกไประลึกไปมันเป็นทางเดินมายังไงพอระลึกไปถอยไปถอยไป เนี่ย มันก็เลยไม่ไม่ลืม เพราะดูครูบาอาจารย์ส่วนมากก็จะเอาพระสูตร พระสูตรนั้นพระสูตรนี้ฐานะบารมี ขึ้นก่อนปั๊บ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  ก็ไม่ได้ว่านะมันก็ถูกหมดนั่นแหละ แต่พูดถึงว่าพระเรานี่ต้องเอาพระธรรมพระวินัย ยึดเป็นหลัก เสียก่อนก่อนที่จะยกพระสูตร มันถึงถูกแต่ฆราวาสญาติโยมก็ไม่ได้ว่านะลูกไม่เป็นไรนะแต่ว่าพระเราต้องเป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าแต่อย่างนี้อย่างนี้พระจะเป็นอย่างนี้แล้วก็เขายกพระสูตรต่างๆในการสร้างบารมีมันถึงถูกอะ ไม่ใช่ว่าจะยกพระสูตรก่อนแล้วก็ตัดสินปัญหาทำลายหลักธรรมหลักวินัยมันไม่ถูก ก็พูดคอยฝนซามันพูดกันไม่ได้ยิน <laughs> ก็เลยพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟังพอฝนซานี่มันซาแล้วเนี่ย จะเรื่องพูดเรื่องบุญ ลูกหลานก็ทำบุญแน่ <coughs> อืม ให้มันไปทำบุญถูกวันพายุพอดีนั่นแหละ วันอื่นก็ไม่ทำแล้วนี่ แตงโม ชื่อเล่น ชื่อจริงว่าผลิตราชนาวี จากจังหวัดขอนแก่น ได้ฝากผลไม้ถวาย จังหันว่างั้นแหละ อืมขอบูชนาลูกสาธุลูก